้อนกลับไปสู่อดีตอันไกลโพ้นนานแสนนานชั่วกับชั่วกันได้มีมานบหนุ่มผู้หนึ่งแบกมารดาลอยคออยู่ในมหาสมุทรเป็นเวลาถึงเจวันเจดคืนเนื่องจากเรืออับปางความยากลำบากและทุกขเ,เวทนาที่ได้รับในเวลานั้นทำให้เขาเกิดความตระหนักถึงชีวิตที่ผ่านมาบางครั้งก็สุข บางครั้งก็ถูกการดำเนินชีวิตมันช่างยากนักต้องต่อสู้อดทนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆชีวิตจึงจะประสบความสุขความสำเร็จได้ตัวเราเองก็เป็นเช่นนี้คนอื่นๆก็ไม่แตกต่างกันทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจอันแน่วแน่ว่าหากรอดจากความตายในมหาสมุทรไปได้ในครั้งนี้ จะมุ่งมั่นสร้างความดีนำพาตนเองและช่วยเหลือผู้คนทั้งหลายให้หลุดพ้นจากความทุกข์อย่างถาวรเพื่อพบเจอกับความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขที่ไม่กลับมาทุกข์อีกเลยจากชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งผู้เฝ้าเพียรสร้างคุณงามความดีครั้งแล้วครั้งเล่าเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปถึง ยี่สิบอสมถไยและอีกแสนมหากับระหว่างที่เวียนว่ายตายเกิดสังสมบ่มบารมีของตนเองอยู่นั้นเขาได้มีโอกาสสร้างมหาทานบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากกว่าห้0 0 0นพระองค์ในที่สุดมโนปณิธานที่จะนำพาตนเองและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้รอดพ้นจากความทุกข์ก็ถึงที่สุดแห่งความปรารถนา ภพชาติสุดท้ายที่จะไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายก็มาถึงมานบหนุ่มผู้นี้ได้มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธถะผู้พร่างพร้อมบริบูรณ์ในทุกสิ่งที่มนุษย์ทุกคนในโลกปรารถนาแต่ด้วยบุญญาบาร,รมีที่เต็มเปี่ยมแล้วและด้วยมนโปนปณิธานอันแรงกล้า ที่จะนำพาตนเองและสัรพสัตว์ทั้งหลายให้รอดพ้นจากภัยในวัฏฏสงสารเจ้าชายสิทธัตถะจึงสละทุกสิ่งออกบวชเพื่อสแสวงหาหนทางแห่งการตรัสรู้ธรรมในวันที่พระมหาบุรุษจะตรัสรู้ธรรมนั้นทรงประทับนั่งคูบลังหันพระพักไปทางทิศต,ตะวันออกมีพระไทยตั้งมั่น โดยตั้งสัตยาทิสถานว่าแม้เนื้อและเลือดในสรีระของเราจะแห้งเหือดไปจนหมดสิ้นจะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามทีหากเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาก็จะไม่ลุกจากที่เด็ดขาดพยามารร่วงรู้ถึงความคิดนั้น ก็อดร้นทนไม่ได้จึงรวบรวมเหล่าเสนามานและไรพนมานทั้งหมดยกทัพมาขัดขวางพระบรมโพธิสัตว์โดยมีเทพบุตรมารขี่ช้างคิริเมฆสูงถึง150โยชน เนรมิตแขนตั้งคันพร้อมอาวุธนานาชนิดเห็นหนังนั้นพระบรมโพธิสัตว์จึงทรงรำพึงออกมาว่ามารเหล่านี้ยกทัพมามากมายมหาศาลเพราะมุ่งหมายที่จะทำลายเราคู่เดียวในที่นี้เราไม่มีพวกของบริวาร มีแต่บาร,รมีที่เราสั่งสมมาเท่านั้นที่เป็นเสมือนกับบริวารที่เราชุบเลี้ยงมาตลอดการยาวนานและพระองค์ก็ทรงนึกถึงบาร,รมีทั้ง30สทัศ์ที่ได้สั่งสมมาพยามารจึงบันดาลให้เกิดมหาเมฆทำหาฝนตกลงมาน้ำไหลบ่าไปทั่วแต่ก็ไม่อาจทำให้จีวรของพระมหาบุรุษเปียกได้ จึงบรรดาลให้เกิดผลฐานสีแดงร้อนแรงเล่ากับไฟนรกแต่ก็กลับกลายเป็นทิพยมาลาบูชาพระมหาบุรุษพญามารจึงบรรดาให้ฝนชนิดต่างๆตกลงมาจากอากาศทั้งเครื่องประหารทานไฟไฟนรกและฝนน้้ำกรดแต่ฝนเหล่านั้นก็ไม่อาจทำอันตรายต่อพระมหาบุรุษได้เลย พญามารโกรธเป็นอย่างมากเร่งไพรพนให้ปิดจับพระมหาบุรุษมาประหารให้ได้แล้วประกาศว่าดูก่อนสิธ,ธัตถะท่านจงลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้รัตนบัลลังก์นี้ไม่ควรแก่ท่านควรแก่เราพระมหาบุรุษตรัสว่ารัตนบัลลังก์นี้ บังเกิดขึ้นด้วยบุญของเราหาได้เกิดพระบุญของท่านไม่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมลุกเด็ดขาดพยามารขู่ว่าท่านไม่รู้จักกำลังของเราเรามีพระขลโยธามากมายมีอาวุธครบครันส่วนตัวท่านนั้นนะ่ะมีเพียงลําพังคนเดียวยังกล้ามาลองดีกับเราอีกพระมหาบุรุษตรัสตอบว่า ดูก่อนมาแม้ตัวท่านก็ไม่รู้กำลังของเราบารมี30ทัศนี้แหละเป็นโยธาของเราพื้นดินอันหาวิญญาณที่ได้นี้เป็นพยานของเราเราได้สร้างมหาทานบารมีไว้ไม่สมัยเป็นพระเวสสันดรถึงเจครั้งแล้วจึงทรงชี้นิ้วพระหัตถ์ขวาลงไปที่แผ่นดิน ทันใดนั้นลมและน้ำที่ร้องแผ่นดินก็เกิดการสั่นไหวมหาปัตพีซึ่งหนา240,000โยชน์ก็ไหวขึ้น6ครั้งน้ำซึ่งเกิดจากอนุภาพแห่งมหาทานบาร,รมีของพระโพธิสัตว์ได้หลังล้นท่วมพ้นเสนามานทั้งหลายพวกเสนามานทั้งหมดต่างกระจัดกระจายไปในทิศต่างๆ พระมหาบุรุษทรงหยุดใจนิ่งดิ่งเข้ากลางของกลางไปเรื่อยๆและในที่สุดก็ทรงได้บรรลุพระสัพพัญยุตยานตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลารุ่งอรุณนั้นนั่นเอง นับตั้งแต่วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมพระองค์ก็ทรงเทศโปรดสรรพสัตว์ให้บรรลุธรรมต,มตามอย่างพระองค์จนมีการบังเกิดขึ้นของพระอรหันต์มากมายจากนั้นก็ได้ให้หลักการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยการแสดงโูวาทปาติโมกแก่พระอรหันต์จำนวน1,250รูป ในคืนเพ็ญมาคะบูชาตลอดระยะเวลา4 5่าพรรษาพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ในการโปรดสอนสรรพสัตว์อย่างไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากจวบจนวาระสุดท้ายก่อนจะปรินิพานพระองค์ ก็ได้เปิดโอกาสให้สักถามถึงข้อสงสัยในธรรมและเมื่อไม่มีผู้ใดสงสัยแล้วจึงแสดงปัดชิมโอวาทว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์คือพระบรมศาสดาเอกของโลกผู้ยิ่งใหญ่ที่มีประวัติชีวิตอันง,งดงามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลายทรงมีคำสอนที่ทำให้มวลมนุษยชาติหลุดพ้นจากกองทุกข์และเข้าถึงสันติสุขภายในได้อย่างแท้จริง